Smile Trip โดย Bangkok Airways Asia's Boutique Airline พระธาตุไชยา อาณาจักรศรีวิชัย จากธารน้ำไหลสู่ธารเสด็จ เราจะข้ามน้ำข้ามทะเลไปเพียง สามสิบ นาที พะงันเพื่อนบ้านของสมุย เกาะแห่งมนต์เสน่ห์ที่พระจันทร์เป็นใจ full moon half moon dark moon พระจันทร์สัมพันธ์กับระดับน้ำในโลกและในตัวเรา ธรรมชาติดังมีเวทมนต์ ทะเลแหวกให้ภาพสัมผัสแปลกตาดุจปาฏิหาริย์ประสบการณ์เดียวกับโมเสกสันทราย ทอดตัวยาวสู่เกาะม้า จากหาดแม่หาด สามร้อยห้าสิบ เมตร เป็นใจให้เดินถอดรองเท้าไปกลับสบายๆ สายลม แสงแดด ผืนทราย ท้องทะเล ดำน้ำ อาบแดด ตามแต่ใจ พลังสมดุลแห่งดินน้ำลมไฟ เซลฟี่เช็คอิน ห้ามพลาด ศาลประวัติศาสตร์พะงันไม่แพ้ น้ำตกธารเสด็จ แหล่งน้ำจืดธรรมชาติกลางทะเล ที่ไม่เคยเหือดแห้งในทุกฤดู เช่นผู้ชนะกาลเวลา พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ ห้า เสด็จถึง สิบสี่ ครั้ง ในยุคที่การเดินทางไม่ง่ายดายเช่นในปัจจุบัน ชมพระพลาจารึกทั้งที่ประทับและพระปรมาภิไธยศรีรัชกาลสลักบนหิน บันทึกจากอดีตไปชั่วกาล บนเกาะพะงันซ่อนสิ่งวิเศษล้ำค่า ภูมิปัญญาตะวันออก สมุนไพร ปลาไหลเผือก สรรพคุณบำรุงเพศชาย ถอนพิษร้อน พิษรัก ชะงักสมใจ ส่วนไม้ใหญ่รอบวง สิบสี่ เมตร สูงลิบ สิบสี่ เมตร ความยิ่งใหญ่ของรูปแบบชีวิตที่แตกต่าง ต้นยางนายักษ์ ตระหง่านงำคู่พะงัน จากเกาะกลับสู่แผ่นดินใหญ่ ไชยา ชัยชนะแห่งเมืองสุราษฎร์ ศึกษางานชั่วชีวิตปริศนาธรรม วัดธารน้ำไหล สวนโมกขพลาราม พระอาจารย์พุทธทาส เจ้าสำนักสุญญตา พื้นที่โคธรรมะสเปซ พลังจากลานหินโค้ง โรงมหรสพทางวิญญาณ ตีความปริศนาธรรมถึงแก่น ค้นหาความจริงแท้ รู้จักตน ลดอัตตา ถึงที่ ถึงธรรม สายประวัติศาสตร์ชั้นลึก สักการะพระบรมธาตุไชยา ราชวรวิหาร เจดีย์ทรงปราสาท สี่เหลี่ยม จัตุรมุข ศิลปะศรีวิชัย สมบูรณ์ที่สุดในไทย ร่วมยุคทวารวดี กว่า หนึ่งพันสองร้อย ปีก่อน กราบพระธาตุเสริมมงคลชีวิต โชคลาภ การงาน สุขภาพ ครบในสามจบ เชื่อมยุคด้วยพระพุทธรูปสามพี่น้อง ศิลาทรายแดง ที่สร้างสมัยอยุธยา เพิ่มขวัญ เพิ่มพร Smile Trip โดย Bangkok Airways Asia's Boutique Airline